มีเพื่อนดีคนเดียวพอละ หรือถ้าไม่มีเลยก็ไม่เป็นไร เราพึ่งตนพึ่งธรรมได้ และเพื่อนที่ดีที่สุดคือมรรคมีองค์แปดพุทธเจ้าบอกธรรมะ ดีที่สุด เป็นกัลยาณมิตรที่แท้จริง นะอย่างเนี้ย เราลองใช้หลักการของพระศาสดาในการ ตัดสินในการแก้ปัญหาชีวิตทุกอย่างอย่างน่าจะดีกว่านะเอาธรรมะเป็นเพื่อน นะ นะดังนั้นใครคิดไม่ดีคนนั้นก็คือได้รับทุกขติ นะแต่คนที่กำลังคิดไม่ดีอาจจะรู้สึกเนี่ยชนะ ฉันมีกำลังเหนือกว่าฉันจัดการเธอได้ฉันแกล้งเธอได้ฉัน ฉันเอาชนะเธอได้นะทำให้เธอเสียหายทำให้เธอเสียชื่อทำให้เธอเสียใจทำให้เธอหมดประโยชน์ที่ควรได้ ก็ปล่อยเขาไป เพราะเขายิ่งเขายิ่งคิดอย่างนั้นเมื่อไหร่เนี่ยอบายทุกขติวินิบาตนรกก็ย่อมเกิดแก่เขา นะ แต่ถ้าเรานิ่งเราไม่ไปบริโภครูปเนี่ย สุคติเกิดแก่เรา